ใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนะโมกับแม่แอนนะคะ ในช่องนะโมเด็กดีใช่ไหมคะ
อืม ใจ
วันนี้นะโมจะให้แม่แอนเล่นเกมใหม่ เกมอะไรไม่รู้เหมือนประมาณว่า มันเป็นเกมแบบชีวิตของคนคนหนึ่งใช่ไหม
ใจ
นะโมเขาเล่นตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ ยี่สิบสาม ละ ตอนนี้แม่แอนต้องมาเล่นต่อใช่ไหมว่าอายุ ยี่สิบสาม
ใจ
แม่ก็ยังไม่เคยเล่นนะ ออกตัวไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะกดเพลย์แล้วนะ
ใจ
เดี๋ยวเล่นไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะคะ อ๋อ นี่อะไรวะเนี่ย
Oh, shit.
อ๋อ เขามีแฟน แล้วแฟนไปกับผู้ชายคนอื่นอย่างนี้เหรอคะ
ใจ
อ๋อ แล้วก็ให้เราเลือกว่าเราจะคลายหรือว่าจะ ไปอัดจ็อบหรือว่าไปหางานทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใจ
C R Y คลายร้องไห้ หรือว่าไปหางานทำนะโมจะเลือกอะไรอะ
อางามใจ
หางานทำเก่งมากมากนะโมจำความรู้สึกตัวเองตอนนี้นะ
กาม
พอโตพออายุ ยี่สิบสาม แล้วนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะโมจะเลือกร้องไห้หรือหางานทำ
อางานเดิม
เออแอนกดแล้วนะ อ่า ลุกขึ้นมา โอ้ เศร้า สักพักหนึ่ง ตั้งสติ
Woohoo!
เออ เห็นไหมได้ไปต่อแล้วทำงานจนอายุเห็นไหมดำเนินไปจนอายุ ยี่สิบห้า อ๋อ เกมมันเป็นแบบนี้ โอเค ก็คือชีวิตของคนคนหนึ่ง manager ผู้จัดการ เอากาแฟเข้าไป ให้ผู้จัดการใช่ไหม
Hey.
ใช่
Branga.
ภาษาอะไร ไม่อร่อยเลย
Ah.
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า clean up โหภาษาอังกฤษแม่แอนก็ไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> ไม่อยากจะพูดทั้งหมดเดี๋ยวอ่านผิด ก็คือ clean clean up ก็คือเดาว่าทำความสะอาดกาแฟใช่ไหม หรืออันนี้ก็แปลว่าต่อยเธอไปเลย ต่อยผู้จัดการ อ่า เมื่อกี้นโม เห็นแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนโมจะเลือกอะไร โอ้นี่นโมกดเองเลย clean up โอเค ทำความสะอาด อุ้ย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 เกินไปแล้วนะ แม่แอนว่าเหตุการณ์จริงๆก็คงไม่มีใครทำแบบนี้นะ ยกเท้าใส่หัวคนอื่นอย่างเงี้ย
ใจ
เออ นี่มันเป็นก็คือเป็นเกมอะเนาะ มันก็ทำอะไรที่โอเวอร์ไปนิดนึง
ใจ
เออ อายุยี่สิบเจ็ดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ปวดท้องใช่ไหม แล้วยังไง
ใจไป
อ๋อ
ใจ
จะเข้าห้องน้ำของอะไรระหว่าง woman กับ men
Man.
เออ man ถ้า man ผู้ชายลง men ก็คือผู้ชายหลายคนทั่วไปใช่ไหม เข้าห้องน้ำผู้ชายเออ
ใจ
ถ้าเข้าห้องน้ำผู้หญิงเป็นไงจบไหมเกมนี้จบไหม
เดี๋ยว
จบ เอออ่ะแล้วพอถึงตรงนี้
แต่
มันมีคนเข้าอยู่อ่ะ เราจะทำยังไง knock on ก็คือเคาะประตูหรือว่า go in the เนี่ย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 
Go in.
เออนะมันก็ควรจะอย่างนี้ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยนะอุ้ยหมอ เราทำผิดแน่เหรอมันแปลว่า เฮ้ยถูกอ่ะ จริงดิ ขี้ <laughs> ขี้ในโถฉี่ถูกว่ะเหรอ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย แม่คิดว่าเราผิดนะ โอ้รถสองคันนี้ blue เนี่ยสีน้ำเงินเท่าไหร่ หนึ่งแสน สีขาวแสนห้า มันก็แล้วแต่นะ
เลยอยากได้ ทั้งสอง อัน
แล้วนมันจะเลือกอันไหนอ่ะ สีอะไร
น้ำเงิน
สีน้ำเงินเพราะว่ามันราคาถูกกว่าใช่ไหม
จะ
โอ้น้ำโมนี่เก่งนะเนี่ย โอ
ก็
้ โอ
ไป้ เรียนมา
เนี่ย เล่นโอ้มีรถขับแล้วทีนี้เอาเจอแฟนคนเดิม ว้ายผู้หญิงคนนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย ฮะ ผู้หญิงคนนี้ใช้ได้ไหม
ลอง
ผู้หญิงคนนี้ใช้ได้ไหมลูก
ไม่
เออ เห็นแก่รถ โอ้ อายุสามสิบสอง เฮ้ Hey you เสียงเรียก อ่า แล้วยังไงต่อลูก
กดอันนี้
เดี๋ยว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  get over here แล้วไงอีก มานี่สิ My coffee machine at home stop working ไม่ทำงาน เครื่องชงกาแฟไม่ทำงานแล้วยังไง Could you come over later and fix it for me สามารถทำให้ได้ไหมใช่ไหมสมมติต้องตอบว่า yes โอเค
เจ็ด
เก่งนะเนี่ย หลังจากนั้นก็ไปซ่อมกาแฟในบ้านใช่ไหม ทำไมหน้าตาผู้ชายคนนี้มันดูเศร้าสร้อยซะจริง
ใจ
นี่ไงเครื่องเครื่องชงกาแฟที่ไม่ทำงานใช่ไหม แล้วก็ ถึงว่าโอ้บ้านสวยเชียว ก็ซ่อมเครื่องทำกาแฟ แล้วยังไงอีก หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็ยังซ่อมไม่ได้ ซื้อใหม่เลยครับ แนะนำให้ช้อปปิ้งเลยครับ ทำอะไรต่อ เราสามารถจะทำอะไรได้ไหม ก็คือต้องรอใช่ไหม หิวแน่เลย หรือเปล่า อ๋อ
อะไร
อ๋อ finish เสร็จแล้วใช่ไหมถาม อะไรเนี่ย great great Would you mind giving me a leg massage?
งง
ไม่ใส่กางเกงอ่ะ Shooting ball no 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 แล้วยังไงต่อ
No.
เอาตกลงมาเลยทำไมโดนเตะอ่ะลูก
ปราน
เมื่อกี้เขาโดนถีบลงมาเหรอ
ใหญ่
เฮ้ยอะไรเนี่ยนะมูต่อไปเพลย์ไหนดูคลิปวิดีโอเราสิหกนาทีอ๋อนี่เขามานั่งขอทานเหรอ
ใจ
อ๋อ ก็คือโดน โดนไล่ออกจากงานเหรอ
ใจ
อ๋อ อ๋อ ตำรวจจับเหรอ
ไม่
อืม ก็มานั่งขอทานในที่ผิดกฎหมายเหรอ ทำอะไรอ่ะ
การเงินเปิดยืน
You under arrest. Take it this can get อ่าเลือกอันนี้แล้วกัน โอเคไหม
โอเค有真爱有到来。
เออ แต่ว่าคลิปมันยาวแล้วนะ เจ็ดนาทีแล้วนะลูก เพล อะไรเนี่ย อ้าวโดนจับเข้าคุกด้วยเหรอ
ไม่แม่ต้องเรียกเจ้า
อืม โอ้ยเลือกชุดด้วย โอ้ย มีเซ็นเซอร์ด้วย ก็ต้องชุดนี้ป่ะ ยังไงชุดนี้ไง ชุด ชุดนักโทษ โอ้โห เท่ด้วย
อืม
นะโมจ๋าคลิปมันนานแล้วเราปิด ปิดคลิปก่อนไหม
อีกหนึ่ง
โอเค อีกหนึ่งตานะ อ่า อายุสามสิบห้าแล้ว ทำไมชีวิตเขาถึงต้องมาอยู่ในคุกล่ะเนี่ย เออ อาบน้ำที่มันเป็นน้ำหยดแม่แม่อันใช้สบู่ แม่ว่าแม่จะน้ำแบบนี้คงใช้สบู่ไม่ได้หรอก โอเคไหม
โอเค
เอาแค่นี้แหละ
แปด
ผิดเหรอ ก็มาเนี่ย ก็อายุสามแปดแล้วอ่ะ
เก้า
อ๋อ ปิดใช่ไหม หนูจะบอกว่าปิดใช่ไหม
ใช่
โอเค ขอบคุณนะคะที่ชวนแม่เล่นเกมใหม่ๆนะ
กา กา
ค่ะ วันนี้เราสองคนลากันไป แค่ด่านนี้ก่อนนะ อายุสามสิบแปด บ๊ายบายนะคะ
กา
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ